วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปส่องเจ้าหญิงแห่งวงการทุ่งดอกไม้คือช่วงนี้เนี่ยบรรยากาศมันพาไปจริงๆอากาศเย็นๆบรรยากาศดีๆดอกไม้สวยๆเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะเจ้าหญิงแห่งวงการทุ่งดอกไม้นะคะคุณผู้ชมค่ะตัวแม่แห่งวงการดอกไม้คนแรกก็คือพี่นุ่นวรนุชจ้าเป็น
อืม ค่ะ โอ
สดใส
ยังไง คือห้ น้าสวยหน้าใสมากนะ
ไปหลายทุ่งมาเลยเหมือนกันนะน่ะ
จริง จริง
ใช่ไอ
เออ
จี พี่นุ่นก็คือความสดใสเบิกบานของแฟนคลับที่แท้ทรูคุณผู้ชมดูเอาเองแค่
อืม
ค่ะ
หน้าสวยๆ clean clean makeup บางเบาก็เอาอยู่แล้วอะ
สวยจริง
ดูนุ่มนวลละมุนละไมแบบสามร้อยหกสิบองศาคือเขาเป็นแบบผู้หญิงสายหวานๆเนาะน่ารักอะ
อาใช่
คือจะมาในลุคหวานหรือว่าแอบเซ็กซี่เล็กๆก็ได้นะ
อืม
หรือจะเติม activity ด้วยการไปเล่นสเก็ตด้วยก็เก๋ไปอีกแบบช่วงนี้เขาอินไงอิน
ค่ะ
ใช่
สเก็ตนะไปทุกที่ก็จะมีเนี่ยสเก็ตไปด้วย
นี่ดูดิ
เล่นเก่งมากเลย
ตลอด
อืม
ใช่ค่ะสมกับเป็นนางเอกตัวแม่สวยสะกดทุกอิริยาบถเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
อ่ะถัดมาน้องใหม่ดาวินักท่องเที่ยวของเราเนี่ยแหละจ้าก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าหญิงแห่งวงการทุ่งดอกไม้
อา ค่ะ
คนนี้นี่หลุดโผไม่ได้เลยจริงๆดิฉันตามไปกับไปกับใหม่มาแล้วแต่ว่าถ่ายภาพไม่ได้อย่างใหม่เลยไม่ได้เลยจริงๆ
อืม เออ อ้าวคุณเออ
ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเราพูดถึงน้องใหม่หลายลุคอยู่เหมือนกันนะและหนึ่งในนั้นก็คือความสดใสแข่งกับมวลหมู่ดอกไม้
อา
คือนางสวยมากเนี่ยสวยระดับลูกรักพระเจ้าเลย
ค่ะ
จะขึ้นเหนือล่องใต้น้องใหม่จัดมาให้หมดนะคะยิ่งคนสวยมาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศสวยๆแบบนี้มันเข้ากันดีนะคุณผู้ชมเหมือนกับไปถ่ายงานแต่จริงๆนางไปเที่ยวนะพี่แจ๊ค
อ๋อ
เนาะ
แฟนคลับบางคนเขาลงคะแนนแล้วนะต่อให้ทุ่งดอกไม้สวยบาดจิตบาดใจแค่ไหนก็กลบออร่าของน้องใหม่ไม่ได้เลยจร
อืม สิวยทุกทุ่ง
ง
เออ
เลยอะเธอ
ๆวิวก็หนึ่งคนก็หนึ่ง
เอาล่ะ
ค่ะ
นะคะแนนต้องเต็มแล้วแหละไม่รู้จะหัก
คราวหน้าเดี๋ยวทุ่ง
อืม
ตรงไหน
ทานตะวันเดี๋ยวเจอกันเอามุมแบบใหม่ดาวิกาเออนะคะอ่ะไปต่อดีกว่านะคะที่เต้ยจรินทร์พรอีกหนึ่งสาวเนี่ยที่เราขอหยิบมาพูดถึงแล้วกันนะคะนั่นคือน้องเต้ยนั่นแหละ
เออเอ อ ค่ะ
คนนี้เขาสายรักธรรมชาติอยู่แล้วไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะว่าใน
อืม
ไอ จี น้องเต้ยเนี่ยก็ต้องจัดให้อยู่ในหมวดของเจ้าหญิงแห่งวงการทุ่งดอกไม้เหมือนกั
โอ้โฮสีตัดกันมาก อืมค่ะ
น คุณผู้ชมดูนะเห็นภาพแล้วแบบเลือกไม่ถูกเลยว่าดอกไม้กับน้องเต้ยเนี่ยอะไรมันสดใสกว่ากัน
เนาะ
สดใสทั้งสองอย่างเลยละ
นี่
ทั้ง
กัน
ใช่
สองอย่างเลยแหละ
อ๋อ
บวก ๆ ๆ ๆ
แต่แต่ขอแวะแซวนิดนึงแล้วกันนะคะไม่ใช่แค่เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการทุ่งดอกไม้อย่างเดียวนะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
น้องเต้ยเนี่ยเขารันวงการเจ้าหญิงแห่งวงการดอกไม้ริมทางด้วย
อ๋
เออนี่
ที่บอกว่าริมทางเนี่ยคืออะไรรู้ไหม
อตามถนน
ริมทางเท้าบ้างริมถนนบ้างริมกำแพงบ้านเพื่อนบ้างเออ
อ้อ เออ
เออ
เป็นนางเอกรักธรรมชาติแบบขนาดแท้เลยค่ะ
อืม
คนจะสวยอะเนาะถ่ายกับดอกไม้ข้างทางยังสวยเลยอะ
จริงมุมไหนก็ได้
ใช่
อ๋อจริงค่ะอ่ะคุณผู้ชมค่ะปิดท้ายละกันเรียกว่าสวยหักมุมไปเลยละกันคนนี้
อะเออ
ว้าย
เราขอดันให้นั่งแท่นเจ้าหญิงแห่งวงการดอกดอกไม้เอ
โอ้โฮ ตาส มาก อ้อ ดอกหยับแล้วนิดหนึ่ง
อนะคะ อ่ะอีกคนปิงปองธงชัยนั่นเองเขายืนยันมาตลอดว่าเขาเนี่ยขายสวยนะจ๊ะไม่ได้ขายขำเออ
อ๋อ อ่าเชื่อจ้ะ
นี่ บิ
ยิ่งตอนนี้กระแส real size beauty มาแรงปิงปองบอกเลยเชิดได้เชิด
ล้ม <chuckles> นี่ ๆ
เออ
เชิดได้เชิดแบบ
เออ ๆเอ
ดูสิอ่
นี้เลยโอ้โ
อตาสเด้
ะ
ห จะดอกไม้ใบหญ้าป่าเขาปิงปองเข้าได้ทุกที่ลีลาโพสเกินตาสมากนะคะแม่
ค่ะ อืม
ความสวยเนี่ยไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าความมั่นใจเต็มสิบนะจ๊ะปิงปองจ๋า
อืม
ปิงปองเนี่ยเคยประกาศก้าวกลางไอจีมาแล้วนะ
ค่ะ
ว่าเธอเนี่ยไม่ได้เกิดมาเป็นตลกนะคะแต่
อืม
เออ
เกิดมาเพื่อดำรงตำแหน่งแทนเจ้าหญิงแห่งวงการอย่างพี่แอนทองประสมจ้
โอ้โฮแท็กพี่แอนเลย
อุ๊ยแท็ก
า
มั่นมากเอ
แม่แอนด้วยอ่ะ
มันนามันนามันโหนกมัน
อ
เออ
เออ
นามันนามันโหนก
นี่นะคะ
เออ
เออ
เรียกว่าปังมากจริงๆ ยายปิงปองอืม
สวยจริงนะคือ
เออนะคะ
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยมีความสวยแล้วก็มีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไปอย่างปิงปองเขาก็สวยสวยมาจาก
ใช่
inner สวยมาจากข้างใน
ถูกต้องนี่
ปิงปองเขา taste ดีนะเวลาเขาไปถ่ายรูปเนี่ยเขาจะดูดิคุณผู้ชมค่ะสีเสื้อผ้าเขาจะ
อืมนี่ไงเออ
ใช่
ค่ะ
ตัดกับ background แล้วพอมาถ่าย
โอ้
เออ
รูปแล้วมันจะดูดี
เดี๋ยวลงไปนะ
ใช่
อืม
ข้างล่างสตูมีกระถางต้นไม้เราต้อง
ว้าย
ลองสักแมตช์แล้วล่ะพี่แจ๊คเราไม่ได้
เหรอ <chuckles>
เออ
ไปไหนเราก็ต้องถ่ายให้มันมีภาพกับเขาบ้าง
อ่ะลองดูแล้วกันนะคะคุณ
เดี๋ยวรอดูนะคุณผู้ชม